ขี้ข้าทุกชาติไปนะมึง อะไรคือระบบขี้ข้า อะไรคือระบบทาส ถ้าการที่เรารู้จักตอบบุญแทนคุณผู้ที่ให้ประโยชน์กับเรา เรียกว่าระบบขี้ข้า เรียกว่าระบบทาส สิ่งที่พวกมึงทำ สิ่งที่พวกคุณทำ สิ่งที่พวกสูเฮ็ดอยู่นะ ก็ยิ่งกว่าขี้ข้าอีก
นี่ฮะหนุ่มคนนี้พูดดีนะครับตอบคำถามไอ้พวกสามนิ้ว ไอ้พวกสามนิ้วมันมาชอบด้อยค่าคนอื่นว่าเป็นขี้ข้าทุกชาติไปนะมึงนะชอบมาดูถูกคนรักสถาบันว่าเป็นทาสต่อไปนะมึงเป็นขี้ข้าเป็นฝุ่นธุลีเป็นฝุ่นใต้ตีนต่อไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับพี่คนนี้ก็ออกมาสวนเลยนะ การที่จะตอบแทนบุญคุณรู้สำนึกนี่เขาเรียกว่าขี้ข้าเหรอ นะ การที่จะตอบแทนบุญคุณนะสำนึกรักสถาบันนี่มันเขาเรียกขี้ข้าเหรอถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะพวกเองเนี่ยยิ่งกว่าขี้ข้าอีกนะ เป็นไอ้พวกขี้ข้าด้อมส้ม นะครับเป็นยิ่งกว่าทาสในเรือนเบี้ยของไอ้พวกด้อมส้มนะ นะครับแต่ใครกันแน่ที่เป็นขี้ข้าใครกันแน่ที่เป็นทาสนะ ใช่ไหม นะครับขนาดไอ้พวกด้อมส้มนะโอ้โห ทำอะไรสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างแบบ ไปบีบแต่ไปอะไร อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขี้ข้าไหมขี้ข้านักการเมืองไหม นะครับคลั่งนักการเมืองมากเป็นขี้ข้านักการเมืองไหมไปอะไรนะทำขายบะหมี่แล้วก็ไปขึ้นป้ายแล้วก็โดนคดี 1-2 อ่ะ แบบนั้นนะเขาเรียกว่าขี้ข้าไหมขี้ข้านักการเมืองไหม ใครกันแน่ที่เป็นขี้ข้าใครกันแน่ที่เป็นทาสใครกันแน่ที่นะฮะ เขาถึงบอกได้ว่าคลั่งรักสถาบันนะเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าคลั่งนะไอพิธาคลั่ง3นิ้วคลั่ง3กีบเนี่ยมีแต่โดนคดีทั้งนั้นนะอันไหนมันดีกว่ากันนะ แอดมินก็ยอมเป็นขี้ข้านะครับขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป แอดมินก็ยอมเป็นนะเพราะอะไรเพราะท่านเนี่ยนะสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศชาติเนี่ยมากมายเยอะแยะ นะครับดีกว่าเป็นข้า ของไอ้พวกนักการเมืองดีกว่าก็เป็นคลั่งไอ้พวกคลั่งส้ม นะสู่3นิ้วป่วนขบวนเสด็จเนี่ย นะ นะครับท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมอยากจะเป็นข้าของใครครับ นะ ไอ้พวกเนี่ยไอ้พวก3นิ้วเนี่ยมันชอบหาว่าคนรักสถาบันเนี่ยเป็นขี้ข้าเป็นทาสเป็นฝุ่นธุลีฝุ่นอะไรฝุ่นพระบาทอะไรเนี่ยนะ นะ เรายอมนะเราก็ยอมเป็นใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเรายอมเป็น นะเพราะอะไรครับเพราะบุญบารมีท่านเยอะมากดีกว่าเป็นฝุ่นใต้ตีนพวกนักการเมืองฝุ่นใต้ตีนนักการเมืองนะมันนะมีแต่มาหลอกลวงมีแต่มา เขาเรียกอะไรมาหลอกใช้ สุดท้ายมันก็บอกอ๋อไม่เกี่ยวไม่รู้จักตะวันนะไม่เกี่ยวอะไรไม่รู้จักตะวันเลย เห็นไหม นะครับเป็นฝุ่นใต้ตีนสถาบันดีกว่าเป็นฝุ่นใต้ตีนของไอ้พวกขี้ข้าด้อมส้ม นะฮะ นะครับไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรทั้งนั้นนะสมองนี่ปัญญาอ่อนนะ เดี๋ยวก็ข้างสองเดี๋ยวก็เป็นฝุ่นใต้ตีนไอ้พวก2475ดีก็เป็นฝุ่นใต้ตอนไอ้พิธาเป็นฝุ่นใต้ตีนไอ้ปิยบุตรเป็นฝุ่นใต้ตีนไอ้ช่อเนี่ยนะฮะ ดูสภาพแต่ละคนนี่ไม่น่าจะนะ แปลกประหลาดตัวประหลาดทั้งนั้น นะครับ มาหาด้อยค่าคนอื่นในพวกด้อมส้มแต่ไม่ดูตัวเองเลยพวกด้อมส้มเนี่ยนะ นะไอ้พวกข้างล้มเจ้าไอ้คนพวกเนี้ย นะครับ เราต้องภูมิใจเขามาว่าเราเป็นขี้ข้าเป็นทาสรองพระบาทนี้เราต้องภูมิใจมาก นะ ดีกว่าเป็นพวกไอ้ด้อมส้มเยอะ นะครับด้อมส้มมีแต่ติดคุกนะด้อมส้มมีแต่โดนคดี นะครับด้อมส้มนี่ชีวิตอับจนชีวิตพังพินาศไม่มีอะไรดีไม่มีชิ้นดี นะครับอันนี้เราภูมิใจนะที่เขามาว่าเราเป็นขี้ข้านะ เรายอมเป็นขี้ข้านะครับเรายอมเป็นข้ารองพระบาทนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ